สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ Klamasii Short News กับผมวันนี้พัดนะครับ มาแทนคุณพัฒชาตินะฮะก็คุณพัฒชาติออกไปทำข่าวนะครับ ต้องบอกเลยว่าช่วงปลายปีนี่ร้อนแรงกันมากนะฮะร้อนแรงกันน่าดูนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาเรามาเข้าข่าวแรกเลยนะฮะคาเมนไรเดอร์คนที่สี่จากคาเมนไรเดอร์รีไวส์นะฮะ เป็นอันชัดเจนนะครับว่าซากุระได้แปลงร่างแล้วนะฮะเป็นไรเดอร์คนที่สี่นะฮะรู้สึกในยุคเรวะเนี่ยมีไรเดอร์หญิงทุกซีรีส์นะฮะสำหรับ ร่างแปลงของซากุระนะฮะคาเมนไรเดอร์จีเน่ จีนี่จีนุ ออกเสียงอย่างไร เดี๋ยวต้องไปรอฟังในซีรีส์กันอีกทีหนึ่งนะฮะว่า ทางในเรื่องเขาจะเรียกว่าอย่างไรนะฮะตอนนี้ก็ได้แต่เดาๆกันไปก่อนนะครับแต่ก็ชื่อประมาณนี้แหละนะ เข็มขัดเส้นที่สี่นี่ยังไม่ระบุนะฮะยังเป็นความลับอยู่นะว่าได้มาจากไหนยังไงนะฮะแล้วก็ใช้พลังของคอบรานะครับ ก็ดูทรงแล้วก็คล้ายๆงูเห่านะ ดูที่ดีไซน์แล้วต้องบอกว่าซีรีส์นี้นี่ก็สีสันค่อนข้างจะสดใสกันดีนะฮะจับคู่สีแบบ น้ำเงินส้มเลยนะสีตรงข้ามกันไปเลยนะครับผม ผมว่าผมโดยส่วนตัวผมดูดีไซน์แล้วมันจะออกคล้ายๆนินจานะตรงช่วงขาที่มันจะพองๆขึ้นมาหน่อยนะฮะ ก็ ยังไม่รู้ว่าจะยังไงนะฮะจะเปิดตัวมาก็คือ เป็นซากุระคนเดิมคนดีของพี่น้องหรือว่าจะต้องถูกล่อลวงโดยท่านอากุเรล่าผู้น่ารักสก่อนที่จะมาเข้าร่วมเป็นไรเดอร์สามพี่น้องได้ยังไงก็ต้องติดตามในซีรีส์กันต่อไปนะครับ ข่าวต่อไปเรียกได้ว่ากำลังสนั่นวงการในช่วงนี้เลยนะฮะกับ Black Sun นะฮะ Black Sun โปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งที่ต่อจากชินคาเมนไรเดอร์นะฮะ ซึ่งเตรียมที่จะออก สู่สายตาประชาชนในปี สองพันยี่สิบสอง หรือปีหน้านี้นะครับ ภาพแรกดีไซน์ออกมาแล้วนะฮะก็เรียกได้ว่าสร้างกระแสตอบรับกันอย่างรุนแรงนะฮะเสียงแตกอย่างชัดเจนทั้งชอบและไม่ชอบนะฮะ กับดีไซน์ที่เรียกได้ว่าฉีกฉีกเลยฉีกจากเดิมไปเยอะเลยฮะ ดำมาเมี่ยมทั้งตัวนะ ซึ่งเราจะเห็นเป็นภาพเปิดตัวอันแรกก็ มันยังดูไม่ค่อยออกนะฮะเพราะว่ามันยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะมันยังไม่ใช่เป็นชุดสูท actor ที่ใช้ในการถ่ายทำนะฮะและก็ดูจากรูปทรงเนี่ยรายละเอียดในรูปทรงเนี่ยเราสามารถเห็นได้จากในของเล่นซึ่ง ซีรีส์ก็ ไม่รู้ว่าทำกันเสร็จหรือยังนะฮะคือมีภาพภาพออกมาในชัดๆแล้วก็คือ ซี เอส เอ็ม นะฮะที่น่าจะมาอย่างแน่นอนกับอีกอันนึงก็คือเป็นต้นแบบของ เอส เอส Figuarts นะฮะที่ทำออกมาแล้วแต่ว่าสียังไม่เสร็จนะก็เป็นต้นแบบสีดำล้วนนะให้เราเห็นแค่รายละเอียด detail ชุดนะครับ ซึ่งในช่วงแรกหลายๆคนก็คาดการณ์ไปว่ามันอาจจะเหมือน เอส ไอ ซี แต่ปรากฏว่าเอาเข้าจริงแล้วก็ไม่ได้เหมือน เอส ไอ ซี นะฮะ หลายๆคนก็ ตีความกันไปว่าเอ๊ะมัน เหมือนหลายๆอย่างเอามารวมกันนะฮะแต่ว่ายังไงเดี๋ยวต้องรอดูเห็นภาพจริงอีกทีหนึ่ง ถึงจะ ชัดเจนนะฮะว่ามันจะดำล้วนทั้งตัวไหมหรือว่ามันจะมีสีอื่นแซมมีแถบสีอะไรอย่างนี้นะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นมาดูกันที่มอเตอร์ไซค์ของเขาบ้างนะฮะอย่าง Battle Hopper ซึ่งก็ปรับเปลี่ยนรูปโฉมไปแบบ สิ้นเชิงอีกเช่นกันนะฮะก็คือจากที่เป็นตั๊กแตนจ๋าชัดเจนเลยนะฮะก็ เปลี่ยนทรงรถนะครับในทรงรถในส่วนตัวผมชอบผมชอบ แล้วก็ดีไซน์หน้ากากที่มันอาจจะดูคล้ายตั๊กแตนหน่อยนะฮะ ก็ออกมาทะมึนทะมึนเห็นรูปแรกก็นึกว่าดำไม่ใช่นะฮะมันเป็นสีเขียวเข้มๆเลยนะแล้วก็อาจจะแอบมีรายละเอียดเป็นแถบสีแดงนะฮะ เป็นเส้นๆนะ ที่ตัวรถ ก็แอบใส่รายละเอียด ถือว่าอันนี้ก็ค่อนข้างดีนะฮะในส่วนตัวเนี่ยในส่วนของรถผมก็ไม่ได้ติดอะไรนะฮะ เหลือแค่รอดูดีไซน์เต็มๆนะฮะดูชุดสูทจริงในการถ่ายทำของ Black Sun นะฮะ อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึก เป็นประเด็นส่วนตัวของผมก็คือนักแสดงนะครับคือผู้ที่รับบทมินามิโคทาโร่นะฮะใครที่เห็นภาพแล้วจะรู้สึกว่า โคทาโร่กับโนบุฮิโกะนี่ อายุค่อนข้างห่างกันเยอะนะฮะ ในขณะที่ original เนี่ยสองคนนี้ก็คือเหมือนเป็นพี่น้องที่เติบโตมาด้วยกันนะครับผมเป็นเพื่อนกันที่อายุเท่ากันนะฮะแต่อันนี้ก็คือเห็นถึงความต่างเลยนะว่าโคทาโร่นี่ดูแก่มากนะฮะในขณะที่โนบุฮิโกะดูหนุ่มกว่านะเราก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะปรับเปลี่ยน story เรื่องราวมันเป็นอย่างไรนะครับแต่เอาเป็นว่าเห็นภาพแรกแล้วรู้สึกยังไงก็ สามารถ ข้อความอะไรมาบอกกันได้นะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะฮะเรียกได้ว่าเป็น กระแสที่ กล่าวถึงกันอย่างโคมคามในตอนนี้นะฮะ มาถึงข่าวสุดท้ายประจำวันนี้นะครับก็คงจะหนีไม่พ้นงาน Tamashii Nation ที่ เพิ่งเกิดขึ้นนะฮะสามวันที่ผ่านมานะครับของเล่นดาหน้ากัน อวดโฉมกันมากมายใช้คำว่าอวดโฉมนะฮะเพราะว่ายังระบุไม่ได้ว่าอะไรจะออกขายอะไรไม่ออกขายนะคือตัวที่ออกขายแน่ๆเนี่ยเขาก็จะมีเอ่อ มี list ตารางการออกและราคาให้แล้วแต่ว่าในหลายๆตัวที่เอามาโชว์ คุณผู้ชมก็อย่าเพิ่งไปตีความว่ามันจะออกทุกตัวนะฮะนะฮะซึ่งมันโอเคมันก็คงจะมีที่ออกและยังไม่ออกเพียงแต่ว่าที่เขามาโชว์เนี่ยให้เกริ่นๆให้รู้ว่าปีหน้าเราอาจจะได้เจออาจจะนะฮะอาจจะได้เจอกับอะไรเหล่านี้ซึ่ง ในช่วงเวลาการจะออกจำหน่ายสินค้าออกหรือไม่ออกนั่นก็ต้องไปลุ้นกันในภายภาคหน้าอีกทีหนึ่งนะฮะแต่ก็ต้องบอกเลยว่าก็ มีของเล่นลายใหม่ๆปรากฏขึ้นมาบ้างนะฮะ ที่ น่าสนใจและขอหยิบยกมาวันนี้ก็คงจะเป็น Fix Zero ที่ก่อนหน้านี้ก็จะทำแต่ในซีรีส์ของ Dragon Ball กับ นารูโตะหรือว่าวันพีซซะมากนะฮะ แต่ในงานนะครับมีการเปิดตัวฟิกซีโร่อุลตร้าแมนทีก้านะฮะเป็นการ ขยายลายเข้าสู่โทคุซัตสึแล้วนะก็แอบลุ้นนะฮะส่วนตัวผมก็แอบลุ้นว่าเอ้ยให้เข้ามาสู่ฝั่งไรเดอร์บ้างนะฮะซึ่งต้องบอกว่าทีก้านี่ทำออกมาได้ชิ้นงานสวยนะฮะสวยสวยถูกใจเลยทีเดียวนะฮะเพียงแต่ว่าผมไม่ใช่แฟนอุลตร้าแมนขนาดนั้นเท่านั้นเองนะฮะก็เลยอ่าว้าวแต่ก็คงจะไม่ได้อะไรมากมายนะฮะแต่ถ้าเข้าสู่ฝั่งไรเดอร์เมื่อไหร่นี่ผมก็อาจจะต้อง ใจจดใจจ่อแล้วก็ต้องทำงานให้มันหนักขึ้นกว่านี้นะครับผม เรียกได้ว่า หลายๆอย่างนะที่เราเห็นในงานเนี่ยมัน มันเรียกร้องได้น่าดูชมทีเดียวอาจจะเพราะว่ามันห่างหายจากอะไรอย่างนี้มานานหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะกับการที่ ติดขัดในช่วงโควิดนะฮะแล้วพอมางานปลายปีเนี่ยก็อัดแบบตุ้ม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 ออกมานะฮะ แต่สิ่งหนึ่งที่ ต้องบอกว่า ขอแสดงความเสียใจกับสาวกของ เอส ไอ ซี ด้วยนะฮะเพราะว่าในงาน ไม่มีอะไรเกี่ยวกับ เอส ไอ ซี โชว์เลยนะฮะ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าตัวสุดท้ายก็คือเดือนธันวาปี สองพันยี่สิบ ซึ่งในปีนี้ไม่มีอะไรเกี่ยวกับ เอส ไอ ซี ทั้งนั้นนะฮะ ดังนั้นนะครับดังนั้นก็ให้ทำใจกันไว้แต่เนิ่นๆนะครับว่าเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงกับการที่จะ ปิดไลน์ไปนะฮะ ยังไง ถ้าจะให้ความหวังกันนิดนึงผมก็คงต้องบอกว่าเป็นการพักไลน์แล้วกันนะฮะซึ่งถ้าปีหน้ายังเงียบอีกก็ชัดเจนครับว่าปิดนะฮะแต่ถ้ายังมีอะไรโผล่มาบ้างก็นะก็ถือว่าเขาพักไลน์นะครับผมยังไงก็ เอาใจช่วยสาวก เอส ไอ ซี นะฮะอย่างน้อยๆก็มองในแง่ดีก็คือคุณก็ประหยัดขึ้นครับผม ก็จบแล้วนะฮะสำหรับข่าววันนี้ สปอนเซอร์ยังไม่มีนะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามกันครับไปก่อนครับสวัสดีครับ